ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี at hmq ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่ภู่วัดนอก ท่านเป็นชาวเพชรบุรี เช่นเดียวกันกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน และหลวงพ่อโตวัดเนิน สันนิษฐานว่าท่านบวชที่เพชรบุรีแล้วได้ออกธุดงค์มาพร้อมกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จนถึงเมืองชน หลวงปู่ภู่นั้นอ่อนพรรษากว่าหลวงพ่อแก้วอยู่หลายปี สันนิษฐานว่าหลวงปู่ภู่ท่านเกิดประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ช่วงนี้เมื่อหลวงพ่อแก้วท่านมาจำพรรษาอยู่วัดเครือวัน หลวงปู่ภู่ท่านก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนอก ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกัน หลวงปู่ภู่ท่านเก่งทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาด อีกทั้งทางด้านกระสุนคด เวลาท่านเดินนั้น ก็จะเหมือนกับลอยไปเท้าไม่ติดพื้น พระปิดตาของหลวงปู่ภู่วัดนอก ท่านสร้างไว้นั้นประมาณได้ว่าท่านสร้างไว้ในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนื่องจากหลวงปู่ภู่ท่านมรณภาพประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด พระของท่านเท่าที่พบเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักและเนื้อผงจุ่มลัก มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ด้านหลังจะมีอักขระตัวเถาะหรือไม่ก็เป็นตัวอุทับถม พระปิดตาของหลวงปู่ภู่สังเกตได้ง่ายๆก็คือ องค์พระจะประทับนั่งขาซ้ายทับขาขวา ซึ่งต่างจากพระปิดตาขององค์อื่นๆในชลบุรี เนื้อหาความเก่าคล้ายคลึงกันกับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันมาก เนื่องจากอายุการสร้างน่าจะใกล้เคียงกัน และยังเป็นพระสายเดียวกัน สังเกตจากพิมพ์ของพระจะเป็นกลุ่มช่างกลุ่มเดียวกันกับช่างที่แกะแม่พิมพ์พระของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พุทธคุณพระปิดตาของหลวงปู่ภู่นั้น ก็เด่นทางด้านเมตตามหานิยมและแคล้วคลาด ปัจจุบันนี้พระปิดตาของหลวงปู่ภู่วัดนอกแท้ๆของท่านนั้นหายากมาก การจำแนกพระปิดตาของหลวงปู่ภู่นั้นจำแนกเป็นพิมพ์ได้ดังนี้ คือ หนึ่ง พระปิดตาพิมพ์เศียรตัด สอง พระปิดตาพิมพ์เศียรมน สาม พระปิดตาพิมพ์ท้อง ด้านหลังมียันอุ ยันอุเล็กและหลังเรียบและไม่มียัน เนื้อหาก็จะเป็นเนื้อผงคุกลักและจุ่มลัก สีน้ำตาลอมเหลือง สีน้ำตาลเข้ม มีคราบลักตามซอก ค่านิยมถือได้ว่าพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม เช่นเดียวกันกับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ว เป็นพระยอดนิยมอันดับสองของจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันหาได้ยากมาก แม้แต่ท่านจะมีเงินสักเท่าไหร่ ก็มิอาจจะได้พระของหลวงพ่อภู่ไปครอบครอง
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่